ถึงแล้ว
Kan man kan parkera då?
ถึงแล้ว นึกว่าเราคนแรกนะ ไม่ใช่นะจ๊ะ ถึงแล้วทุกคนถึงแล้วถึงแล้วอ๋อเขาเปิดตอนเก้าโมง แต่ว่ารถมารอแล้วนะ ดูเซ่ Tackar. Den här. Två.
Så där, så går ni längst bort till hus
Längst bort.
Längst bort.
sex där sen.
Tack så mycket.
Jättebra. Eh, Betalar vi här eller där sen?
Där.
Där sen.
โอเค
Okej, jättebra. Väger vi in här då eller väger vi in där då? Ja, det står på va?
Ja.
Ja, ja, okej, jättebra. Tack.
Ah, den här gram va? etthundraåtta gram.
Ja. Vi ställer den här kanske. Ställer den där.
Ja, men man ändå är så kan man lika gärna plocka fram en tung.
ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มาก
Allra bäst är de sätter det till kött.
ดึงออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นรูแบบนี้ น้องเขาก็จะมีอันน้อยๆที่ยังไม่สุกนะคะ อีกสองวันก็ได้แล้ว ดึงแบบนี้เลยนะคะ ทุกอันคือเป็นรูหมดเลย เฮ้ย อันนี้ชิมก่อน นี่ เราต้องกินให้อิ่มก่อน เขาจะอยู่ใต้ใบนะคะ เด้อ
Lyfta så är det bara så kan man ta.
นี่นะคะ แฟนช่อก็เก็บนะคะ ช่อก็จะเก็บเหมือนกัน แต่จะเก็บเข้าปาก กิโลละร้อยยี่สิบห้านะคะทุกคน คนจะเรียงจะเดินแบบไม่ใช่เรียงสิเขาเรียกอะไรอ่ะ คนจะยืนตรงที่เขาตำแหน่งไว้ให้นะคะ ทุกคนช่อจะบอกอะไรให้นะว่า ฝรั่งเขาไม่สามารถนั่งเก็บได้นะคะทุกคนเขาจะยืนอย่างเดียวนะ แล้วทุกคนดู คือข้างบนน่ะ ไม่มีลูกใหญ่เลยค่ะ แต่ข้างล่างลูกใหญ่เต็มเลย ลูกใหญ่ๆสวยๆเพราะว่าเขาไม่สามารถนั่งเก็บได้ค่ะ จะยืนเก็บเหมือนแฟนช่อนั่นน่ะ แบบนี้เลยค่ะ ของช่อก็จะแบบนี้เลยค่ะ
Alltså jag är på denna.
ถ้าทานต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าหนอนเต็มเลย ดูเหมือนเขาจะไม่ดกนะทุกคน แต่ดกมาก เพราะมันอยู่ใต้ใบ อืม อืม
Kolla här inne.
Vad sa du?
Du har fuskat.
อ้าว น้ำหยด อ้าว น้ำหยดอีก ทุกคน เขาจะบอกให้นะคะว่าถ้ามาเก็บฮาลอนนะคะ อย่าใส่เสื้อขาวมานะจ๊ะ เพราะว่ามันจะเห็นหลักฐานในการที่เราอ่ะแอบกินในสวน <laughs> คือฮาลอนอะเวลาเรากินใช่ไหม บางทีอะน้ำลายแตกทุกคนกระเด็นใส่เสื้อ ให้ใส่เสื้อสีดำมาไม่ก็ใส่เสื้อสีทึบๆมานะคะ เวลาเขาแตกใส่อะ มันจะได้ไม่ติดสีเขานะคะ ว้ายตายแหก โอเคค่ะทุกคนดูของช่อ ดูผลงานช่อกับแฟน นี่ โอเคค่ะ อันนี้คือเราเต็มแล้วที่เหลือคือเราเก็บเข้าปากนะคะ เข้าปากหนึ่ง หนึ่งกิโล อยู่ในท้องหนึ่งกิโลนะคะ แล้วมันก็จะคุ้มเพราะว่าเราจ่ายร้อยยี่สิบห้าโครน ร้อยยี่สิบห้าโครน ในท้องมอร์แกนหนึ่งกิโล ในท้องช่อหนึ่งกิโลก็เป็นสองกิโลแล้ว อันนี้ก็จ่ายอีกสองกิโล เขาเจ๊งกันพอดี ไปแล้วค่ะทุกคน